แจ้งข่าวผู้สูงอายุทั่วประเทศฟังด่วน กับข่าวล่าสุดภาคประชาชนเสนอรัฐบาลเพื่อไทย เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ สามพัน บาทเท่ากันทุกคน และขอให้ยกเลิกแบบขั้นบันได ที่เคยได้รับอยู่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนั้น ล่าสุดได้มีการยื่นร่างกฎหมายบำนาญประชาชน แก่สภาเป็นที่เรียบร้อยเพื่อยื่นต่อนายกและให้สภาอภิปราย ออกเป็นกฎหมายต่อไป ซึ่งทางภาคประชาชนได้ชี้ว่า งบประมาณนั้นมีอยู่แล้วสามารถทำได้เลยทำได้ทันที ล่าสุดนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า จะสามารถเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทได้หรือไม่ ก็ไปรับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากรัฐบาลก่อนใครๆนะครับ ขอบคุณครับ วราวุธ เผย เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเดิมแก้ปัญหาโครงสร้างประชากร ขอทุกหน่วยงานร่วมมือจริงจัง หวั่นประชากรลดฮวบในอนาคต ส่วนเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุต้องดูฐานะการเงินรัฐบาลด้วย ชี้การเมืองดุเดือดทุกปี จับตาประชามติแก้รัฐธรรมนูญ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนากล่าวถึงงานของกระทรวงการพัฒนาสังคม ที่จะเร่งดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า จะจัดสัมมนาเกี่ยวกับโครงสร้างประชากรในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งของประเทศไทยในขณะนี้ เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราการเกิดอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าคน แต่อัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ หกแสน กว่าคนถือว่าติดลบ ถ้ายังปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะทำให้ประชากรของไทยลดลงเหลือ สามสิบสาม ล้านคน ภายในเวลา ห้าสิบถึงหกสิบ ปีจากนี้ไป แปลว่าคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตขึ้นมาจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ต้องรับภาระมากมายในสังคมผู้สูงอายุ ดังนั้นปัญหาทางสังคมและโครงสร้างประชากรของไทยในขณะนี้ จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขด้วยการผนึกกำลังของทุกภาคส่วน ไม่ใช่แค่การส่งเสริมให้มีจำนวนเด็กแรกเกิดเพิ่มขึ้น เพราะเรากำลังมีปัญหาที่ประชาชนกลุ่มเจนีหรือกลุ่มเจนส์ไม่อยากจะมีครอบครัวและไม่อยากมีผู้สืบสกุล ทุกกระทรวงและทุกหน่วยงานจึงต้องร่วมผนึกกำลังกันแก้ไขปัญหา ร่วมสร้างสังคมให้มีความอบอุ่นมีความปลอดภัย และมีคุณภาพเพื่อทำให้กลุ่มคนเหล่านี้รู้สึกถึงความปลอดภัย และความอุ่นใจในการสร้างครอบครัวและมีลูกหลาน ขณะเดียวกันนายวราวุธยังกล่าวถึงกรณีที่มีองค์กรผู้สูงอายุบางส่วน เรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่า ประเทศไทยกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบแล้ว และอีกไม่กี่ปีจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุสุดยอด ซึ่งมีประชากรผู้สูงอายุเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมด จึงแสดงให้เห็นว่าคนวัยทำงานจะมีจำนวนน้อยลง สวนทางปริมาณของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น ขณะที่รายได้ของรัฐบาลหรือของประเทศมาจากภาษี ถ้าคนทำงานมีน้อยลง รายได้ของประเทศก็จะลดลง แต่ผู้ที่ต้องการใช้สวัสดิการดังกล่าวมีจำนวนเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันนายวราวุธกล่าวต่อไปว่า ตนเองก็อยากให้ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพ สามพัน หรือ ห้าพัน บาท แต่อยากให้ทุกคนคำนึงถึงรายรับของรัฐบาลด้วย มิฉะนั้นประเทศเราจะยังอยู่ในวังวนการกู้ยืมเงิน แล้วเกิดปัญหาต่างๆตามมา ทั้งนี้เราเห็นใจผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องมีเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะทำให้ดีที่สุด ในการกระจายให้ทั่วถึงประชาชนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปทุกคน แต่ก็จำเป็นต้องคำนึงถึงฐานะทางการเงินของรัฐบาลด้วย ซึ่งไม่เพียงกรณีของเบี้ยผู้สูงอายุ ยังรวมถึงเรื่องเบี้ยผู้พิการ และเงินอุดหนุนสำหรับเด็กแรกเกิดด้วย นายวราวุธกล่าวนะครับ สำหรับเรื่องการขึ้นเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนั้น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ชี้แจงประเด็นการขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต้องพิจารณาฐานะการเงินรัฐบาลและรายได้ของประเทศด้วย กรณีที่มีองค์กรผู้สูงอายุเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จากอัตราที่อยู่ตอนนี้ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามช่วงอายุ ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปเป็นขั้นบันไดนั้น เรื่องนี้นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ระบุว่าอีกไม่กี่ปีไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบแล้ว และขณะนี้จากการสำรวจประชากรมีผู้สูงอายุ สิบสอง ล้านคนทั่วประเทศ ขณะที่คนวัยทำงานมีแนวโน้มน้อยลง สวนทางปริมาณของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น และแน่นอนว่ารายได้ของรัฐบาลหรือของประเทศมาจากภาษี ซึ่งถ้าคนทำงานมีน้อยลง รายได้ของประเทศก็จะลดลง แต่ผู้ที่ต้องการใช้สวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ทุกคนเห็นใจผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องมีเบี้ยผู้สูงอายุ แม้ว่ากระทรวงเองอยากให้ผู้สูงอายุ ได้รับเบี้ยยังชีพ สามพัน หรือ ห้าพัน บาท แต่อยากให้คำนึงถึงรายรับของรัฐบาลด้วย มิฉะนั้นประเทศเราจะยังอยู่ในวังวนการกู้ยืมเงินแล้วเกิดปัญหาต่างๆตามมา อย่างไรก็ตามจะทำให้ดีที่สุดในการกระจายให้ทั่วถึงประชาชน ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปทุกคน ให้ผู้สูงอายุเข้าถึง ไม่เพียงกรณีของเบี้ยผู้สูงอายุ ยังรวมถึงเรื่องเบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนสำหรับเด็กแรกเกิดด้วย ก็เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า การเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ สามพัน บาทนั้น ยังไม่สามารถทำได้ในปีนี้หรือช่วงนี้ เพราะเงินที่รัฐบาลมีไม่เพียงพอที่จะนำมาจ่ายให้กับผู้สูงอายุได้นะครับ และหากผู้สูงอายุทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทุกท่านด้วย ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากรัฐบาล และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ